เวลาแล้วนะ
มาแล้ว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 
ดูแม่ว่า
มาแล้ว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 
เวลาแล้วนะ
เอาแล้วบอก action ก่อนนะบอก action ก่อนนะ
ช็อตแรก สู้ๆอ่ะ
เอาแล้วนะเดี๋ยวเราส่องก่อนว่าอะไร อันนี้นะคะ ลูกค้าร้านกาแฟกิน เบาๆ สบายๆ7ช็อต 7 day
ผ่านไป10 วิแล้วเราเร็วๆช็อตแรก
นะคะ เอานะ
น่ากลัวมาก
เอานะพูดอะไรก่อนไหม
มีแต่คน คือน่ากลัวมากตอนนี้ใส่กระโปรงรู้สึกว่าทำไมไม่ใส่กางเกงมา spare ไว้ ภาพโพสที่สร้างมาคือถ้าแบบเมามากคือเสียหมดเลยอะ
30 ปีแล้วนะคะ
จะเริ่มยังจะได้ action action
อ่า
action เลยนะ action ค่ะ
อุ้ยร้อนท้องมากอะ
อืม
มันแบบ
<laughs>
โห
นี่ยกให้ไป3 7 day เลยอ่ะ จริง
อื
เฮ้
ม
อ ขนลุก ไม่หมดช็อตเมื่อกี้ไม่หมดค่ะ
อ๋อ
ให้หมดรึบ
โอเคลวง
นั่นแหละ เยี่ยม
คือจุกค่ะตอนนี้ โหแก้วสองเริ่มรู้สึกได้แล้วค่ะ ว่าแบบมันร้อนรู้เลยว่าลำไส้อยู่ตรงไหนบ้าง
อืมอืม
โอ้
ยอด
อืม
ร้อน
3ค่ะ ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีครึ่งเอง
เขาต้องกินกันกี่นาทีเนี่ย
อืม
หนูกินไปประมาณครึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่2 ชั่วโมงอ่ะ
อืม อันนี้แก้วที่เท่าไหร่สี่สี่
4 และช็อตที่4ค่ะ
สี่ค่ะสี่
เข้าใจเลยค่ะ
สี่ค่ะ สี่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
สี่ค่ะ
แก้วสีไม่ค่อยอร่อยครับ
2 นาทีค่ะ4ช็อตทำเวลา2 นาทีสุดยอด
เหมือนจะอ้วก
เหมือนจะอ้วกจริงด้วย สีแดงไม่อร่อยนะ
ลงเพจลงเพจลงเพจ สวยๆหน่อย
บลูเบอร์รี่ฟรึบ
แก้วที่ห้า
ช็อตที่5 ค่ะ
แก้วห้าค่ะ
อุ้ยแข็งจริงว่ะ สู้ค่ะ
อันนี้สองช็อตนะคะสองช็อต
คอแห้งมากเลยค่ะตอนนี้ เข้าใจเลยว่าทำไมแบบมันถึง hardcore มาก
สุดยอด2 นาทีครึ่งกินไป 5ช็อต
ขอบรรยายแก้วนี้ เอาจริงๆนะ รู้สึกว่า ร่างกายร้อนเผา เดินจะตรงหรือเปล่าไม่รู้ ช็อตที่6นะคะ
ช็อตที่6นะคะ2 นาทีครึ่งผ่านไปโอ้โหสุดยอด
ข้างๆก็บิวกูจังเลยค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือเศษนิดนึงเหลือเศษนิดนึงอาทิตย์
ต้องหมดสิคะใช่
อ่า
ช็อตสุดท้ายค่ะยังไม่3 นาทีเลยพักสักหน่อยไหมคะ
มะนาวไม่กินแล้ว
ไม่พัก
มะนาวช่างมันก่อนค่ะ โอ้โห คลิปนี้นะ
นี่หยุดเวลาเลยนะถ้าหมดช็อตนี้หยุดเวลาเลย
ก่อนจะกินช็อตนี้บอกไว้เลยนะคะท้าชนเลยว่าใคร
เออใครแน่จริงมาเจอกับกู
มากินด้วยกัน เดี๋ยวรอตอนจบว่าจะไหวไหม
เออ
ตอนจบไหวไม่ไหวไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันแต่ถ้าไหวนี่เจอกัน
เยี่ยมค่ะ
เอา after
ห้ามอ้วกนะอ้วกหมกฮะ
เออ
ห้ามอ้วก
ไม่อ้วกค่ะไม่ชอบอ้วกอ้วกไม่อร่อย
เราโชว์ after เราโชว์ after
ใช่ถูกต้องเสียได้ของ ช็อตสุดท้ายจบที่
อ่ะค่ะตอน
3 นาที19 วินาทีโอ้โห
เจ๊
คารวะ
อ่ะ ก่อนหน้านี้กินเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
เคยกินแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่อะเคยไม่เคยกินอย่างเงี้ย3 นาทีอะ
ยอมไหมยอมไหม
ยอมค่ะคารวะ ห้ามอ้วกนะคะ
ค่ะเราจบ
โอ้โห
กันนะคะที่ 7days บ๊ายบาย
เดี๋ยวมันจะมาใช่ไหม